And the Oscar goes to Joaquin Phoenix, Joker.
จะเรียกว่าเป็นตลกร้ายของนักแสดงชายวาคินฟีนิกซ์ก็คงไม่ผิดค่ะ เพราะถึงแม้บทบาท Joker เคยส่งให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเวทีออสการ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ หากการกลับมาสานต่อบทบาทเดิมในภาคต่อ Joker Folie à Deux กลับเป็นหนังคนละม้วน โดยการเปลี่ยนให้หนังอาชญากรตัวร้าย กลายเป็นหนังเพลง musical หวานใส จนรายได้คว่ำไม่เป็นท่าบนบ็อกซ์ออฟฟิศสหรัฐ ชะตาชีวิตที่เหมือนโดน Joker ตัวดีเล่นตลกกลับทำให้นักแสดงชายมีชื่อเข้าชิงบนเวที Golden Raspberry หรือ Razzie Awards ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเวทีรางวัลที่มอบให้กับหนังแย่แห่งปี โดยภาพยนตร์ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากถึง เจ็ด สาขา ทั้งหนังยอดแย่ นักแสดงนำชายยอดแย่ ผู้กำกับยอดแย่ หนัง prequel หนังรีเมคหรือหนังภาคต่อยอดแย่ บทภาพยนตร์ยอดแย่ รวมถึงคู่พระนางยอดแย่ จากการแสดงคู่กับศิลปินสาวเลดี้กาก้าที่เข้าชิงรางวัลแรซซี่เป็นปีแรก จากการรับบทเป็นฮาร์ลีควินคนรักของ Joker ส่วนภาพยนตร์เรื่องอื่น ๆ ที่ติดลิสต์เข้าชิงหนังยอดแย่ ได้แก่มาดามเว็บ หนังฮีโร่หญิงที่มีพลังมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ที่ได้รับคะแนนรีวิวระดับหายนะจากนักวิจารณ์และคนดูว่าผิดหวังในทุก ๆ องค์ประกอบ เมกาโลโพลิส หนังทิ้งทวนของผู้กำกับชั้นครูฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลา ที่ต้องใช้กำลังสมองอย่างมากในการรับชมจนจูนไม่ติดกับคนดู และ Borderlands หนังที่สร้างจากเกมดังแนวผจญภัย แต่ทำออกมาจืดชืด แถม cast นักแสดงที่คอเกมวิจารณ์ว่าดูแก่เกินไป หนึ่งในนั้นคือเคทแบลนเชตศิษย์เก่าร่วมทำเนียบผู้ชนะเวทีออสการ์ถึงสองครั้งสองครา ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ก็เป็นปีแรกที่เธอได้เข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงยอดแย่ แสดงให้เห็นถึงความใจกว้างของเวทีแรซซี่ที่ไม่ปิดโอกาสให้นักแสดงที่เคยประสบความสำเร็จได้ลิ้มรสการเข้าชิงรางวัลคู่ขนานดูบ้าง ซึ่งเป็นธรรมเนียมของเวที Golden Raspberry ที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และใช้รูปแบบการลงคะแนนจากสมาชิกของ Razzie จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสอง คน โดยเวทีจะประกาศผลผู้ชนะยอดแย่ หนึ่ง วันก่อนถึงงานใหญ่อย่างเวทีออสการ์
It's pee. It's pee. Why do you think it's called piss wash?